ท่านสมาชิกครับตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียน โรงเรียนวัด เขาพระยาสังฆรามจังหวัดอุทัยธานีบนถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดจึงเป็นเหตุให้ครูและนักเรียนเสียชีวิตและบาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต และเพื่อเป็นการ แสดงความเสียใจกับครอบครัว ที่เสียชีวิตทุกคนที่เกิดเหตุในครั้งนี้ผมจึงขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนนิ่งครับไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ